บางเทื่อ อั่น ขึ้นมาเว้าก็อยากอายเจ้าของอยู่เดะค่ะ บางเทื่อก็ดาย อั่น ย้านเขาว่า โอ๊ย จักแม่นเฮ็ดอิหยังพะนะ อั่น มื้อหนึ่งนั่งเว้าเขาว่าเราเว้าอยู่ผู้เดียวแหมค่ะ เขาว่า เอ้า เลาเป็นบ้าติ เลาคือเว้าอยู่ผู้เดียวพะนะ <chuckles> แม่นอยู่ค่ะ เขาว่า เอ้า ครูอ้อยเลาคือนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวว่า ว่าเลาเป็นบ้าติพะนะ โอ๊ยเนาะ ก็เลยว่า อั่น จั่งใดมาว่าให้กันไปทั่วแท้ เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บางเทื่อก็อยากอายแหมค่ะ อั่น หมอลำเทพ <chuckles> เขาว่าครูอ้อยเป็นบ้าพะนะ <chuckles> แม่นอยู่ มันต้องกล้าแล้วก็ต้องบ้าด้วยนะคะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ หมอลำเทพที่มาให้คำแนะนำนะคะ ต้องกล้าแล้วก็ต้องบ้าด้วยพะนะ หมอลำเทพว่า <chuckles> บางเทื่อก็อยากอายเจ้าของอยู่เดะค่ะ บางเทื่อก็ดาย <chuckles> แต่ก็ แต่ก็ อั่น คันมื้อใดบ่ได้ขึ้นไลฟ์ก็คิดฮอดหมู่แหมค่ะ หมอลำเทพ อั่น เคยทัก เคยมาเว้า เคยมาทักทายเพื่อนเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นหมู่เขามาเว้ามาคุยนำ คันมื้อใดบ่ได้ขึ้นมาเว้าก็คิดฮอดเนาะค่ะเนาะ อั่น ก็เลยขึ้นมาไลฟ์ทักทายเพื่อนเพื่อนเนาะค่ะเนาะ พอได้เว้าได้คุยนำหมู่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เพิ่นมาส่งกำลังใจคุณครูอ้อย ครูอ้อยก็ดีใจดีใจเด้อค่ะ เห็นหมู่เขามาทักทาย เห็นเพื่อนเพื่อนเขามาทักทายดีใจหลายเดะค่ะ บ่ว่าสิเป็น อั่น พี่หน่อยสายฮาเนาะค่ะเนาะ เป็น อั่น อีกหลายหลาย หลายหลายคนเนาะค่ะเนาะ ผมใหม่ใหม่แฮ่ง แฮ่งถูกตั๋ว <chuckles> แฮ่งถูกว่าตั่วอาจารย์ <chuckles> แม่นอยู่ค่ะ อั่น ซุมื้อเขาก็ว่าให้ครูอ้อยอยู่ว่าครูอ้อยเป็นบ้าพะนะ อั่น แต่ว่าเลาบ่มีเวียกเนาะพะนะ เลานั่งเว้าแต่กับโทรศัพท์พะนะ อั่น ว่าให้ครูอ้อยแหม อั่น อั่น หมอลำเทพ อั่น เลาจั่งแม่นอึดเวียกพะนะ อั่น บ่มีเวียกอิหยัง นั่งเว้าแต่นำโทรศัพท์พะนะ โอ๊ย ก็เลยว่า น้องจูน น้องจูนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องจูน น้องจูนมาให้กำลังใจแม่ครูอีกแล้ว กดไลค์ให้แล้วนะคะ ขอบใจนะคะลูก ขอบใจค่ะ ขอบใจนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้แม่ครูนะคะ ขอบใจหัวใจกดๆจากน้องจูนนะคะ อั่น เพิ่นก็ว่าเราเป็นบ้าเนาะ อั่น นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวพะนะ อั่น หันหน้าใส่โทรศัพท์ก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวพะนะ โอ๊ยเนาะ ก็เลยว่า เอาบ้าก็บ้าก็บ้าก็บ้าเถาะล่ะ ก็เลยว่า ขอบใจน้องจูนนะลูกนะ ที่มาส่งกำลังใจให้แม่ครู เทิงบ้าเทิงกล้าเนาะ อยู่นำกันล่ะเนาะ หมอลำเทพเนาะ <chuckles> เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหมอลำเทพนะคะ ขอบคุณคำแนะนำนะคะ เพิ่นมาส่งกำลังใจนะคะ มาแนะนำ มีแต่แนวดีๆเนาะค่ะ เพิ่นมาแนะนำให้คุณครูอ้อยเนาะค่ะเนาะ อั่น หมอลำเทพเพิ่นนั่นให้คำแนะนำหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ท่านหมอลำเทพ อั่น คำแนะนำต่างๆนะคะ คุณครูอ้อยก็จะไปเอา เอาไปเฮ็ดนำเนาะค่ะเนาะ แม่นพะนะ <chuckles> ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ สรันรัก สรันรัก สวัสดีครับผม อั่น เขาว่าเราบ้าเราก็ยอมรับเนาะ นั่งเว้ากับโทรศัพท์พะนะ ครูอ้อยเลาเป็นบ้าพะนะ พะนะ อั่น หมอลำเทพ ก็ยอมรับล่ะครับ ก็ว่าบ้าอีหลีนั่นล่ะ อือ ครูอ้อยครับผม สรัลรักษ์ สวัสดีครับ <chuckles> บ้าก็ยอมรับเถอะล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <chuckles> เป็นความสุขทางใจเนาะค่ะเนาะ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อั่น เขาว่าจั่งใดก็ช่างเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่เราบ่ไปเฮ็ดให้มันเดือดร้อนคนอื่นเนาะค่ะเนาะ เป็นความสุขเนาะค่ะเนาะ ความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ สิ่งไหนที่เป็นความสุขเราก็ทำไป ขออย่าไปเดือดร้อนคนอื่นก็พอนะคะ อือ เราเฮ็ดเราก็บ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดเดะค่ะ เรามานั่งเว้านั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนนะคะ อือ เราก็ เราก็เบิ่งเวลานำเนาะค่ะเนาะ เรามีเวลาเราก็ขึ้นมาทักทายเพื่อนเพื่อน เราก็บ่แม่นว่าเราสิเว้าอยู่หมดมื้อเนาะค่ะเนาะ เราก็เป็น เป็นเวลาเป็นช่วงเนาะค่ะเนาะ แม่ครูพักผ่อนบ้างนะคะ ลูก ลูกกำ ให้กำลังใจแม่ครู ค่ะ ค่ะ ขอบใจน้องจูนนะคะ อ่า น้องจูนก็มาส่งกำลังใจให้แม่ครูนะคะ ต่อไปเขาสิตาม <chuckles> ต่อไปเขาสิตามครูซื้อ ซื้อเสื้อ เชื่อผมโลดพะนะ ไผล่ะสิมาตาม <chuckles> แต่คุมื้อ แต่คุมื้อเขาก็ว่าครูอ้อยเป็นบ้าอยู่ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหมอลำเทพเด้อ บ้าก็บ้าเนาะ <chuckles> เพิ่นว่าบ้าเราก็บ้าโลดคือว่าล่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคำแนะนำนะคะ